สวัสดีครับ เครื่องปั่นหมูฝอยนายจอห์นวันนี้เราจะมา ปั่นหมูให้ดูนะครับ ว่ามันละเอียดจริงหรือเปล่าครับ เอาเท่เอาหมูใส่เลยเท่ เอาใส่มาชิ้นนึงนะครับผมเอาสับเบเกอร์ขึ้นเอาเท่อันนี้เอาแค่เบอร์สองก่อนนะ เอาละครับผมปั่นรอบแรกนะมาดูครับมันจะได้ประมาณไหนครับผม นี่นะครับรอบรอบแรกอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรอบที่สองครับผม ถ้าเราอยากให้มันละเอียดกว่านี้หน่อยนึงเราก็ปั่นอีกรอบครับ เรามาดูรอบที่สอง นี่ครับรอบสอง ถ้าเราอยากให้มันละเอียดกว่านี้เราปรับเบอร์สามครับเท่ไปเบอร์สามเลย นี่ครับใครอยากได้ละเอียดมากละเอียดน้อยปรับเลือกเบอร์อะไรครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับผม